สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กับพวกเราและ T by T
ใช่ ที บาย ทีอีกแล้วจ้า
ใช่ วันนี้จะมาดูงานมาม่า สองพันสิบเก้า นะคะ
ใช
ของน้องๆนะ
่
ว่าจะแบบเป็นอย่างไรเนาะ
เป็นน่าจะเป็นมาม่าครั้งแรกของน้องใช่ไหม
น่าจะเป็นมาม่าแรกของน้องด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่แหละเออ
ก็เลยแบบอ่ะ งั้นมาเปิดศักราชไปพร้อมกับน้องพร้อมกันมาเริ่ม
ดูกันดีกว่า
อ๋อ ตอนกลางคืนเนาะ มีความแบบใช้ไฟฉายส่อง
เออ Run Away ไง
Healing Time เขาใช้คำว่าอะไรนะ
คนิ้ง
คณิงเออ เขาใช้ชื่อว่าคณิงใช่ไหมถ้าแฟนคลับเรียก ดึกดื่นเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนนะพ่อหนุ่ม
เออ
The next three อุ้ยเสียงมีความแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โอ้จริง ว้าโดดอย่างสูง
อ๋อ
อืมแทยอน
โอ้ยเต้นดีเต้นดีโอ้
แทยอนลูก
หัวเหอะไม่เคยหัวเหอะ
ไม่ไม่ไม่สนใจหัวเหอจ้ะ
คือเออสะบัดสุดมากดีชอบอืม inner หน้าแต่ละคนนั้น
สุดมาก ไปสุดมาก
โอ้โห
อู้ว้าว
อืมเต้นดีมากโอ้โห
โอ
อืมความสั่นของผมนั้นอ๋อ
้ popping มาทีละคน
ไม่ดึงมา
โน
อืมครบไป
โอ
โอ้
้
อ๋ออ๋อโอ้ดูสนุกมากเมื่อกี้ด้วยแบบ
ต่อกันเป็นทอด
อืมการหมุนคอเมื่อกี้คือดีมาก Bomb you
ๆอ่ะเพลงนั้นนี่
เออ
ที่เผาประตู
ใช่ Burn baby burn
โอ
โอ้โหอ๋อเอาเขากวักมือเรียกแล้วไปไปไปพุ่งเข้าไป
้ เขาเผาประตูไปแล้วกูเลยเข้าไปไม่ได้
อ๋อ ประตูไหม้ไปแล้ว
นี่นี่นี่ท่านาฬิกา
เนี่ยเออเนี่ยชอบท่านี้จังเลยอ่ะสวยอืม
นี่นี่นี่
อ่าอ่าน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 ่า
เดี๋ยวนี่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 ได้เราแบบโยกไหล
Forever together
เออ
นี่
อืม
โอ้ยใส่สุดมากเลยอ่ะดีจัง
โอ้ยชอบท่าจอยอ่ะมึงแค่แบบนี้เขาก็ยังแบบ
เออ
เนี้ยมันแบบมีมีลูกเล่นตลอดอ่ะ
อ๋อ
โอ้
มีความแอนลงแล้วก็ดันขึ้นโอ
อ่า
้ เอ้ยท่าดีนะ
โอ้ ท่ายากนี่ต้องยกให้เขาเลยนะ บิ๊กฮิตเนี่ย
เออ
อืมนั่นๆชอบ
อ๋อ
มีบอกคิว
มึงกูว่าน้องต้องแบบว่าตื่นเต้นมากก่อนขึ้นเวทีอะว่าแบบ
แล้วพี่ดูด้วยอ่ะพี่มา
เหมือนจะทำจะทำยังไงให้แบบว่าใส่สุดได้เบอร์นี้อะไรเงี้ย
อืม
ต้องฝึกหนักมากเลย
โอ้
โอ้ยดีจังเลย โอ้ยชอบความสั่นเมื่อกี้
เนาะ
เห็นไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
สูงสุดเลยอะยืนตรงนั้น ต้องแบบก้มออกมา
เออ น่ามามามาลูกอะไรกันเน
อ่า
ี่ ย
โอ
โอ้โห
้ ไหนพี่อยู่ตรงไหนดูสิ
เป็นกูนี่โดดขาขวิดแล้วนะมึง
เนี่ยเต้นดีแล้วเห็นปะเขาดูสนุกไปกับการเต้นของเขาอะการร้องการเต้นอะไรเห็นปะ
อืม
เหมือน inner มันส่งมาผ่านทางสายตา
โอ้
นี
โอ่้ โดดก็สูง อ่า
เต้นดูแข็งแรงเหมาะกับเพลงมากเลย อ่า
โอ้
เป็นรูปหัวใช่ไหม
ยหนูลูกเอ๋ย
โอ้ยยังไม่จบโอ้โอ้อ๋อ dance break
เต้นแรงผมยุ่งไปหมดเลยลูก
โอ้ยนี่ไง อืมโอ้ โอ้เต้นดี โอ
ว้าว
้ สวย
โอ้
มีหน้าทำไมถ่ายจากมุมบนออกเพราะจะเล่นไอ้ตรง ซี จี พวกนี้เนาะ
อืม เอ
Eternity
Eternity Eternity โอเค
อืม Eternity
We are K-pop.
We are K-pop
ว้า
สนุกจังเลยอ่ะกูชอบ <laughs> มาม่าสองพันสิบเก้า
วอ่ะ กูชอบจริตแบบน้องคะนิ่งอ่ะ
เออ ถือว่าเป็นปีเปิดที่แบบดีนะเปิด
เออ
คือเปิดศักราชของน้องได้แบบเอ้ยการแสดงแบบนี้ดีนะน่าจะมาม่าแรก
เหมือนเป็นมาม่าแรกใช่ไหมเข้าใจหมดเราเข้าใจว่าเป็นมาม่าแรก
เพราะว่าวงน้องเพิ่งจะมีปีนี้นี่ใช่ไหมสองพันสิบเก้าป่ะ
ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ ไม่นานไม่นาน
โอ้แต่มันก็เป็นมาม่าแรกของเราแหละที่ที่ดูน้อง
เออ ใช่
โอ้ยดีอะสนุกอะ
คาดหวังให้น้องได้แสดงของมาม่าในอีกหลายๆปีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ทุกปี
เพราะรู้สึกว่าเนี่ยเหมาะสมแล้วที่ได้ขึ้นแสดงเพราะรู้สึกว่าดีมาก
ถูก เป็นอะไรที่ว้าวอ่ะ อืม
ดีจังเลยอ่ะ
ดีมากโอ้ก็ขอลาไปกับมาม่ากับน้อง
อ่ะ
ทีบายทีเราจะไป
ไว้คลิปหน้า
โอ้
ไปหาอะไร
ไว้คลิปหน้าๆถ้ามีอะไรน่าสนใจก็มาแปะแปะไว้ให้กันได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มาสนใจมาดูกันอีกนะ แนะนำได้นะครับ ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า